สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับปูเป้อีกแล้วนะครับในวันนี้ปูเป้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แบรนด์ DrGL ครับผมแบรนด์สีเขียวๆจากประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งคนที่ follow ปูเป้น่าจะคุ้นเคยกันดี เนื่องจากมันมีผลิตภัณฑ์ที่ปูเป้แบบแนะนำรัวๆมากๆมีอยู่ 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Moisture Skin Tight นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น favorite ของปีที่แล้วก็คือตัว Restore Gel Mask นะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ high grade แบบว่าเฮ้ยแม่งดีมากๆนะครับผมแล้วก็แบบปูเป้เชื่อว่าหลายๆคนที่ลองแล้วก็จะต้องชอบเหมือนกันนะครับผมวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งตัวใหม่ที่ปูเป้ไม่เคยพูดถึงมาก่อนเลยครับแต่ว่าปูเป้ใช้บ่อยมากๆในช่วงต้นปีกับกลางปีที่ผ่านมานะครับผมนั่นก็คือตัว Skin Repair นี่เองนะครับเป็นขวดเล็กๆพริกขี้หนูอันนี้นะครับผม สาเหตุที่ปูเป้ใช้บ่อยในช่วงต้นปีกับกลางปีที่ผ่านมานี่นะครับนั่นก็เพราะว่า เดินทางบ่อยหนีเที่ยวบ่อยแล้วก็มันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับแบบว่าบางที ไม่ได้พักผ่อนเพียงพอบางทีไม่ได้ล้างหน้าเกิน 24 ชั่วโมงนะครับก็เลยแบบว่าสิวอุดตันก็ขึ้นก็จะเป็นช่วงที่แบบไปกดสิวบ่อยมากเลยแล้วก็พอกดสิวอะครับหน้าตาต้องใช้งานยังต้องทำอีเวนต์ยังต้องออกนะครับผมก็เลยต้องพยายามทำให้มันหายเร็วๆหน่อยนะครับผมซึ่งตัวเลือกหนึ่งที่ปูเป้ใช้ก็คือตัวนี้นี่แหละนะครับพอไปกดสิวมาก็จะพยายามแบบแต้ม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 แล้วก็โบกตัว Restore Gel Mask แปะมันเข้าไปอีกนะครับผมมันก็ happy ครับคือแบบว่าแบบผิวมัน healing ตัวเองแบบรอยสิวหายไวจางไวนะครับรอยแดงนี่แบบว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม แต่ว่า สิ่งที่ปูเป้อยากจะพูดนะครับเกี่ยวกับการ Review ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่ปูเป้คิดว่าสำคัญแล้วก็อยากจะมา ให้ข้อมูลละกันนะครับแชร์กันว่าในมุมของเครื่องสำอางเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่มีการถกเถียงกันนะครับมีข้อมูลที่conflict กันมากเลยนะครับผมแล้วก็ มีความเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของทั้งคอน sumer หรือผู้บริโภคเองหรือแม้กระทั่ง บางทีถ้อยแถลงจากอย.หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าเรารู้สึกเคลียร์ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับปูเป้จะมาเสริมให้ในส่วนหนึ่งละกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วส่วนผสมเนี่ยที่มันอยู่ในเครื่องสำอางอ่ะมันคืออะไรกันแน่นะครับ ส่วนผสมที่ว่านะครับผมก็คือสารสกัด Stem Cell จากพืชนั่นเองครับที่อยู่ในเครื่องสำอาง แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของประเด็น Stem Cell จากพืชนะครับแน่นอนไปเป็นส่วนผสมหลักตัวหนึ่งที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัว Skin Repair นี้นะครับผมปูเป้จะขออธิบายรวมๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปเจาะเรื่องของ Stem Cell ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้แน่นอนมันมีตัวสารสกัด Stem Cell อันนึงครับซึ่งเป็นสารสกัด Stem Cell ที่มาจากแตงกวานะครับผมแล้วปูเป้ก็หาข้อมูลยากมากว่าไอสารสกัด Stem Cell จากแตงกวาเนี่ยมันเป็นผู้ผลิตซัพพลายเออร์เจ้าไหนทำแบบทำมาขายในตลาดหรอหาข้อมูลยากมากจริงๆคือหาไม่เจอเลยแล้วก็เหมือนกับแบบว่า เอ๊ะ หรือมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาแบบพัฒนาส่วนผสมตัวนี้ขึ้นมาเองนะครับผม อันนี้ปูเป้ยังไม่แน่ใจไม่ได้ถามเขานะครับ แต่ว่า Skin Repair นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวของเขาเลยมั้งครับ ที่ว่าผลิตในสิงคโปร์ เพราะว่า ดร. DrGL ครับเจ้าของแบรนด์ DrGL เนี่ยเขาก็ทำแบรนด์อันนี้ขึ้นมานะครับ โดยการไป sourcing ผู้ผลิตต่างๆแลบต่างๆ ในการผลิตผลิตภัณฑ์ให้เขานะครับ ซึ่งมันก็จะมาจากญี่ปุ่นบ้างเกาหลีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเหมือนบริษัทไหนแลบไหนในประเทศไหนผลิตตัวนี้ได้ดีที่สุดเขาก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ใช้แลบจากประเทศนั้นนะครับ แต่มีแค่อันนี้เท่านั้นที่ทำในสิงคโปร์ ซึ่งบูแบก็เหมือนกับแบบว่าในเมื่อมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ว่าเขาอาจจะเหมือนจะเจอแลบที่ทำสารตัวนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็ใช้พอดีนะครับผม แต่ว่า ในเมื่อไม่มีข้อมูลว่าอีตัว Stem Cell จากแตงกวาทำอะไรได้ เราลืม Stem Cell ไปก่อนนะครับ แต่หลักๆแล้วแตงกวาเนี่ยก็เป็นพืชที่มีประโยชน์กับผิวอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็มีพวกวิตามิน A วิตามิน C ค่อนข้างสูงในตัวของมัน แล้วก็มันมีพวก trace element มีแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็โพแทสเซียมสูงครับ มันเป็น antioxidant ได้ เป็นตัวในเรื่องของแบบ anti inflammatory คือต้านการอักเสบก็ได้นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการ healing ได้อีกเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ ส่วนผสมหลักอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาวนะครับผมซึ่งมันก็มีงานวิจัยออกมา แต่เป็นงานวิจัยที่ทำในสัตว์ทดลองนะครับว่าตัว saccharide นะครับสารสกัดน้ำตาลเชิงซ้อนที่ได้มาจากเห็ดหูหนูขาวเนี่ยมันช่วยในเรื่องของ wound healing เหมือนกัน ซึ่ง มันก็ค่อนข้างที่จะตอบเหตุผลว่า เอ้ยทำไมเวลาปูเป้แบบไปกดสิวมาเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แต้ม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 เรารู้สึกว่าแบบ happy คือผิวมัน healing ตัวเองไวขึ้น น่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนผสมหลักๆจะมี 2 ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นพวก กรดอะมิโนนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวสารสกัดอันนี้พูดไปนะครับ กลัวดราม่าเหมือนกัน เพราะมันจะเป็นชื่อที่เขียนอยู่ในกล่องเครื่องสำอางนะครับ ว่าเป็น RNA กับ DNA นะครับ ช่วงประมาณกลางปีนี้มีประเด็นดราม่ามากๆเกี่ยวกับเรื่องของ DNA RNA ในเครื่องสำอางนะครับ เพราะว่ามี คนคนหนึ่งนะครับ ไปพูดเกี่ยวกับอารมณ์ว่าเฮ้ยสารสกัดตัวนี้ช่วย DNA repair หรือเหมือนแบบทำให้เหมือนกับซ่อมแซม DNA อะไรประมาณนี้แล้วก็มีคนไปหยิบประเด็นว่าเหมือนกับแบบโอ้โหแม่งมึงเอารางวัลโนเบลไปเลยดีกว่าแบบว่าทาปุ๊บแล้วซ่อมแซม DNA ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบปูเป้เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับมันเป็นประเด็นที่พูดยากมากจริงๆ คือคอนเซปต์ในเรื่องของแบบ อันนี้ยกประเด็นในเรื่อง DNA RNA ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกไปก่อนเลยนะ แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำว่า DNA repair ครับ กระบวนการซ่อมแซม DNA ที่เสียหายอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นกระบวนการตามธรรมชาติของร่างกายเราอยู่แล้วครับ เขาปูเป้คิดว่า สรุปสั้นไปนิดหนึ่งจริงๆ ผลิตภัณฑ์คอนเซปต์ที่เกี่ยวกับ DNA repair ต่างๆ ในเครื่องสำอางครับมันมีมาเป็น 10 ปีแล้วแหละ แต่เขาจะใช้คำประมาณเหมือนกับแบบว่าช่วยเสริม นะครับผมประมาณเหมือนกับว่าผิวของเราเนี่ยก็มีการสร้างคอลลาเจนอยู่แล้ว แต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็แค่ช่วยเสริมให้มันทำงานดีขึ้นประมาณนั้นก็เหมือนกับกระบวนการซ่อมแซม DNA ของร่างกายของเซลล์ผิวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แค่เหมือนกับว่าไปช่วยสร้างสภาวะให้การซ่อมแซมเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างดียิ่งขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าทาไอสิ่งนี้เข้าไปแล้วมันไปจัดการเรียงลำดับ sequence DNA เลยอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับประมาณนั้น แต่ว่าที่หาข้อมูลมานะครับไอ้พวกส่วนผสม DNA หรือ RNA ในเครื่องสำอางเนี่ยครับ DNA รู้สึกจะสกัดมาจากปลาแซลมอน RNA นะครับก็เป็นสกัดมาจากยีสต์ดังนั้นจริงๆแล้วไอ้พวกส่วนผสม DNA แล้วก็ RNA ที่อยู่ในเครื่องสำอางครับมันใช้ประโยชน์จากการที่เหมือนกับว่าโครงสร้างของมันมันมีน้ำตาลมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนกับแบบว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ได้ให้ความชุ่มชื่นได้ให้ผิวนุ่มนวลได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่โดยรวมนะครับส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ Skin Repair ตัวนี้เนี่ยแบบไม่ได้ซับซ้อนนะครับผมคือค่อนข้างที่จะเรียบง่าย แล้วก็อยู่ใน base ที่ค่อนข้างบางเบานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดรจอร์เจียลีนะครับผมเขาเป็นคนตั้งใจทำอย่างนี้เลย เพราะว่า ดรเป็นแพทย์ผิวหนังครับแล้วก็ที่สิงคโปร์ก็มีปัญหาในเรื่องของคนที่เป็นสิวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าคนที่ไปสิงคโปร์มาก็จะรู้ดีว่ามันแบบมันเป็นเมืองที่เป็นเกาะอยู่ข้างใต้นะครับผมแล้วก็แบบมันชื้นแล้วมันร้อนมาก คนที่นั่นมีปัญหาในเรื่องของสิวเยอะมากจริงๆครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่เขาทำขึ้นมาก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็น water base นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็แบบมีโอกาสอุดตันต่ำอะไรประมาณนี้ครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปูเป้ชอบในผลิตภัณฑ์ของตัว DrGL นะครับผม เรามาถึงประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของส่วนผสม Stem Cell ในเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เรากินเข้าไปอย่างนี้เราก็จะเจอกันใช่ไหมครับว่าแบบว่าเฮ้ยแบบ Stem Cell แบบกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับบำรุงร่างกายนู่นนี่นั่นโน่นมันก็เป็น Stem Cell จากพืชเหมือนกันเนี่ยแหละนะครับผมแล้วหลายๆคนก็จะสงสัยว่าแบบเอ้ยแล้ว Stem Cell จากพืชมันจะมาทำอะไรกับร่างกายดิฉันได้หรอคะเหมือนแบบว่าดูยังไงรูปร่างหน้าตาดิฉันสะสวยก็ไม่น่าจะเป็นพืชได้ฉันไม่ได้สังเคราะห์แสงฉันไม่ได้มีคลอโรฟิลอะไรอย่างเงี้ย Stem Cell จากพืชจะมาทำอะไรกับร่างกายของเราได้หรือมันทำอะไรให้มันดีขึ้นได้หรอนะครับ คุณเข้าใจถูกแล้วอย่างหนึ่งนะครับว่าแบบ Stem Cell จากพืชมันไม่เข้ากันกับ Stem Cell ของคนหรอกนะครับข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนก็น่าจะรู้กันก็คือว่า Stem Cell มันต้องมีชีวิตนะคะมันถึงจะ work นะครับผม ซึ่งเครื่องสำอางในครีมในกระปุกในขวดในหลอดในอะไรก็ตามเป็นสภาวะที่ไม่เหมาะกับการที่ทำให้เซลล์ที่มีชีวิตอันนี้สามารถที่จะดำรงอยู่ได้เลยนะครับดังนั้นต่อให้มันใส่ที่เป็น Stem Cell ที่มีชีวิตมามันก็ไม่รอดอยู่ดีต่อให้เป็น Stem Cell จากคนนะครับ ซึ่งตรงนี้ปูเป้เชื่อว่าหลายๆคนนะครับเข้าใจตรงนี้อยู่แล้ว แล้วทางอย.เองก็ดีคุณหมอเองก็ดีก็จะมาให้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะคะว่าแบบเฮ้ย Stem Cell จากพืชกับคนไม่ match กัน Stem Cell ใส่ลงมาในครีมก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทำไมมันถึงยังมีอีกล่ะครับทำไมมันถึงยังมี Stem Cell จากพืชแบบสารพัดชนิดออกมาทุกปีสู่ตลาดแล้วก็มีคนเอามาใส่ในเครื่องสำอางแล้วก็ขายนะครับผม ปูเป้จะบอกในมุมของเครื่องสำอางบ้างนะครับว่าทำไมมันถึงต้องเป็น Stem Cell จากพืชแล้วเอามาใช้ในเครื่องสำอางนะครับ อย่างแรกที่ปูเป้อยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็น Stem Cell จากพืชไม่ว่าจะในเครื่องสำอางหรือในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ มันไม่ใช่เซลล์ Stem Cell ที่มีชีวิตแล้วเอามาใส่แต่มันเป็นการ extract นะครับเป็นการสกัดสารจากใน Stem Cell ที่เขาเพาะขึ้นมาแล้วก็เอามาใส่ในผลิตภัณฑ์ในเครื่องสำอางหรือในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเสริมอาหารอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมคอนเซปต์มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับกับการที่คุณไปเอาผลไม้สักผลหนึ่งมาเอาใบไม้มานะครับแล้วก็ extract หรือสกัดเอาสารสำคัญบางอย่างจากผลนั้นจากใบนั้นจากกิ่งจากก้านนั้นนะครับไม่ต่างอะไรกับการที่เขาไปเพาะ Stem Cell แล้วก็สกัดเอาสารบางอย่างออกจาก Stem Cell มาเพื่อมาใช้นะครับผมมันคือคอนเซปต์เดียวกันนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ Stem Cell ในเครื่องสำอางมันคือการสกัดเอาสารจาก Stem Cell ที่เขาเพาะขึ้นมาใช้ไม่ใช่เอา Stem Cell ที่มีชีวิตทั้งดุ้นลงมาใส่นะครับผมขอให้เข้าใจอย่างแรกว่าเป็นอย่างนี้นะครับ 1. พืชมันก็มีผลมีนู่นมีนี่ทำไมแกไม่ extract จากผลจากอะไรแกจะต้องมานั่งเพาะอะไรให้มันยุ่งยากเป็น Stem Cell อยู่ใน bioreactor ในห้องทดลองในห้องแลบที่แบบทันสมัยแบบไม่เห็นต้องยุ่งยากขนาดนั้นเลยแกก็แบบไปปลูกต้นไม้แกก็ไปเพาะอะไรมาแล้วก็ไปตัดเอามาบอกว่ามาสกัดสิ มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เฮ้ยสมมุติว่าฉันไปเจอทุเรียนพันธุ์หนึ่งแล้วกันแบบเฮ้ยแม่งเป็นทุเรียนที่แบบสุดยอดมากมีสารอย่างหนึ่งในทุเรียนพันธุ์นี้นะครับสาร A ที่แบบเฮ้ยแบบมันเป็น miracle ingredient เป็นแบบ anti aging ingredient ชั้นยอดเลยแต่อีทุเรียนหายากพันธุ์นี้มันดันเหลืออยู่ต้นเดียวในโลกนะครับผม คุณจะเอาสารนี้มาใช้ได้ยังไงในเมื่อมันมีอยู่ต้นเดียวในโลกคุณจะแบบไปเพาะทุเรียนต้นนี้นะครับให้มันโตแล้วกว่าจะแบบอีก10ปีกว่ามันจะออกลูกแล้วก็ต้องรอให้แบบผลผลิตออกมาแบบปีนึงปีนึงออกลูกปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย มันฟังดูแบบ มันไม่ make sense ทางธุรกิจเลยที่คุณจะเอาสารตัวนี้มาใช้ด้วยการแบบว่าไปนั่งแบบว่าเพาะพันธุ์ทุเรียนรออีก10ปีใช้พื้นที่เป็น10ไร่100ไร่เพื่อให้ได้ผลผลิตมากพอที่จะเอามาสกัดนะครับผมแล้วก็เอาสารตัวนี้ไปขายมันเป็นการลงทุนที่เหมือนแบบใช่แม่งบ้าชัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ การทำ stem cells นะครับจากพืชเพาะขึ้นมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้คือว่าคือพืชมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า เวลาที่มันแบบบาดเจ็บครับพืชมันบาดเจ็บ มันจะมีการสร้างเซลล์ callus ขึ้นมา ซึ่งเซลล์ callus มันมี potential ที่สามารถที่จะเหมือนกับเป็นพืชต้นใหม่ต้นหนึ่งได้เลย แทนที่คุณจะเหมือนว่าลงทุนและใช้เวลาอีก 10 ปีกว่าจะได้ผลผลิตขึ้นมาสกัดนะครับ คุณก็ไปขูดมัน แล้วก็เพาะ callus นะครับไอตัวแบบ Stem Cell callus อันนี้ขึ้นมา คุณจะเพาะเท่าไหร่ก็ได้ คุณจะเพาะให้มันเยอะแค่ไหนก็ได้ในห้องแลบของคุณน่ะ แล้วก็คุณไม่ต้องรอเป็น 10 ปีเพื่อให้ callus มันโต คุณอาจจะใช้เวลาแค่แบบ 1 เดือนถึง 2 เดือน เพื่อให้เหมือนกับแบบ มันอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะเอามาใช้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันก็ฟังดู make sense ในทางธุรกิจมากกว่านะครับผม แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นระบบปิดครับ การเพาะ Stem Cell ในห้องทดลองในห้องแลบเนี้ย มันเป็นระบบปิดที่คุณสามารถจะควบคุมคุณภาพได้ความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถสั่งมันได้ด้วยซ้ำว่าบางทีอะครับ Stem Cell ที่คุณเพาะขึ้นมาเพื่อให้มันมีสารอันนี้เยอะกว่าปกติที่มีอยู่ในธรรมชาติ มันก็ยิ่งทำให้คุณได้ผลผลิตที่มากขึ้นนะครับผม และที่สำคัญนะครับก็คือมันเป็นเหตุผลทางด้านการตลาดด้วยในเมื่อแบบช่วงที่ผ่านมากระแส Stem Cell มันมาแรงนู่นนี่นั่นโน่น stem cell therapy มันมาแรง การใช้ส่วนผสมที่เป็นการสกัดจาก Stem Cell ที่เพาะขึ้นมาจากพืชมันก็ฟังดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเหตุผลทางด้านการตลาดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมโดยสรุปทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับปูเป้ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาบอกว่าไอการเอา Stem Cell เนี่ยครับใส่ลงมาในเครื่องสำอางในครีมอะไรพวกนี้มันไม่มีประโยชน์เพราะว่า Stem Cell มันตายนะครับผมก็จริงนะครับแล้วก็เฮ้ย Stem Cell กับพืชกับ Stem Cell ของมนุษย์มันดูไม่มีอะไรที่มันสอดคล้องกันเลยมันก็จริงเหมือนกันแต่การจะบอกว่าไอตัว Stem Cell ที่เขาใส่ลงมาในเครื่องสำอางเนี่ย Stem Cell จากพืชที่สกัดมาแล้วมาใส่เนี่ยมันไม่มีประโยชน์กับผิวเลยไหมมันก็บอกอย่างนั้นไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าการสกัดเอาสารบางอย่างออกจาก Stem Cell ของพืชที่เพาะเลี้ยงมา มันก็ไม่ต่างอะไรกันกับการที่เราไปเอาพืชชนิดหนึ่งเอาผลไม้เอาใบเอาหญ้าเอารากนะครับมาแล้วก็สกัดเอาสารบางอย่างออกมา เพียงแต่ว่าการเพาะ Stem Cell นะครับมันก็มีประโยชน์อย่างที่บอกไป ไม่ว่าอาจจะเป็นให้พืชหายากมาก หรือการที่เหมือนกับแบบว่าควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมคุณภาพนะครับผมหรือการใช้ การเล่นแร่แปรธาตุกระตุ้นให้ตัว Stem Cell ที่เพาะมีสารที่เราต้องการนะครับผมที่จะสกัดออกมาเยอะกว่าปกติตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีประโยชน์ลักษณะนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงในแง่ของการเป็น ในเชิงของการตลาดประมาณนั้นนะครับผมก็ยาวพอสมควรเลยนะครับแต่ปูเป้ก็หวังว่าทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนจะ get เลยครับว่าส่วนผสม Stem Cell ในเครื่องสำอางมันคืออะไรมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มันเป็นแค่เหมือนกับแบบว่า marketing จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปูเป้อยากจะฝากเอาไว้แล้วก็สำหรับตัว Skin Repair ของ DrGL นี้นะครับเป็นตัวที่ปูเป้ชอบเลยแล้วก็ใครที่มีปัญหาลักษณะเดียวกันนะครับไม่ว่าคุณจะไปกดสิวนะครับผมหรืออาจจะไปทำที่เป็นพวก invasive laser แบบว่าพวกไฟสแกน e-matrix หรือ carbon dioxide laser ที่มันมีแผลนะครับแบบมาตกสะเก็ดอะไรเงี้ยแล้วอยากจะให้มันหายไวๆนะก็เอาตัว Skin Repair เนี้ย แปะไปแล้วก็แบบจะโอเคนะปูเป้ชอบมากๆเลย มันใช้เป็นเซรั่มประจำวันก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณข้อจำกัดอย่างหนึ่งของปูเป้ก็คือว่ามันในเรื่องของราคามันไม่ถูกเลยนะครับปูเป้ก็จะใช้ตัวนี้ครับเป็นเหมือนเป็นตัว healing เป็น bandage เป็นอะไรที่เหมือนเป็น SOS เป็นตัวแบบว่า emergency นะครับแบบว่ายามฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยจะใช้เป็นลักษณะนั้นมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเงินถึงคุณจะใช้เป็นเซรั่มประจำวันทุกวันก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมประมาณนี้ก็หมดลงแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็ติดตามชมกันต่อไปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย